กูเด็กมหัศจรรย์มึงเด็กมหัศจรรย์
พวกเราแม่งเด็กมหัศจรรย์พวกมึงก็เด็กมหัศจรรย์
ทำเพลงกันนะแม่งทั้งปีหวังว่าบางทีกูอาจจะดัง
แต่บอกให้มึงรู้อีกทีว่าพวกกูนี่มหัศจรรย์
ผมชื่อนิวครับ ตอนม.4 ผมเป็นเด็กที่จะเรียกว่าไม่เอาไหนก็ได้ ตื่นไปเรียนแล้วก็นั่งเล่นเกม ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเลย คนอื่นเขามีฝัน ส่วนผมแค่รอให้ถึงเย็นแล้วกลับบ้าน
มองไปขวาหน่อย เดี๋ยวมึงรอก่อนเว้ย กูตายอีกแล้ว
จนม.5 ครูให้ทำหนังสั้น ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรครับ แค่รู้สึกว่าอยากลองดู เราไม่มีใครรู้เรื่องกล้อง ไม่มีพื้นฐานอะไรเลย แต่เราช่วยกันลองผิดลองถูก แล้วผมก็เริ่มรู้สึกว่าผมอยากเล่าเรื่องมากกว่าทำอย่างอื่นทั้งหมดในชีวิตครับ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะเป็นคนแบบนี้ คนที่อยากจับกล้อง อยากสร้างหนัง ตอนนี้ผมยังไม่เก่งครับ แต่ผมรู้แล้วว่านี่คือสิ่งที่ผมอยากทำไปเรื่อยๆ คุณไม่ต้องเป็นคนที่เก่งตั้งแต่เริ่ม แค่กล้าลองดูบ้าง คุณอาจเจอตัวเองเหมือนที่ผมเจอ